เอาสวัสดีพี่น้องนะครับสองฝั่งโขงนะครับ เอามาพ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ดอีกแล้วนะพี่น้องเด้อนะครับ เฮ้ยเจ็ดนะครับ มาพ้อบรรยากาศอยู่ฝั่งโขงมุกดาหารนะครับพี่น้องนะครับ ด้านหลังหนุ่มร้อยเอ็ดนี่ก็สิเป็นสปป.ลาวนะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเด้อพี่น้อง ลาว ลาวเฮาละพี่น้อง บ้านพี่เมืองน้องกันนะพี่น้องนะครับ เอาฝั่งหนุ่มร้อยเอ็ดหันหน้าไปนี่ก็เป็นฝั่งไทยนะพี่น้องนะครับ ว่าไทยแลนด์ ไทยแลนด์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาพ้อกับพี่กับน้องนะครับ เอาช่วงแดดลมลมตกสิเย็นๆจักหน่อยละพี่น้อง เอาหน้าเจ้าคือถืกแดดหนุ่มร้อยเอ็ด <laughs> เฮ้ยเจ็ดนะครับ เอาก็ช่วงกำลังแดดกำลังมาได้อพี่น้องนะครับ แดดกำลังมานะครับ เอาแดดกำลังดี แดดกำลังมาพี่น้อง พอดีๆเนี่ยละ หนุ่มร้อยเอ็ดก็เบยเอาบรรยากาศนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นตัวดอกลีลาวดีนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับ เอาสองฝั่งโขงกัน มาพ้อพี่พ้อน้องนี่สองฝั่งโขงกันนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดไปหยัง เจ้าคือได้ไปนะ อยู่สองฝั่งโขง เฮ้ยเจ็ดนะครับ มาทำบุญละพี่น้องนะครับ พอดีเพิ่นมาถวายกองบุญนะครับ กองบุญนะครับ เอาผ้าไตรมาสมทบกับหลวงพ่ออยู่วัดนะครับ วัดใดล่ะ วัดพระธาตุพนมละครับพี่น้องนะครับ พร้อมคณะทีมครูบาอาจารย์ทางเสลภูมิพุ้นละพี่น้องนะครับ พอดีหนุ่มร้อยเอ็ดก็ได้ติดตามคณะเพิ่นมานะครับ มาร่วมทำบุญนำเพิ่นละพี่น้องนะครับ ก็เลยมาพ้อพี่พ้อน้องจักนิดจักหน่อย สองฝั่งโขงก็สิว่าบ่ได้มาสองฝั่งโขงเด้อนะครับ ก็ตอนนี้มาใกล้ๆร้านอาหารนัดพบแล้วครับ นัดพบที่ฝั่งโขงนะครับ สองฝั่งโขงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาพ้อกันกับหนุ่มร้อยเอ็ด <laughs> นะครับ เอาพ้อกันช่วง <laughs> บ่ายๆนี่ละ เอาขออภัยหลายๆนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ เอาแค้นน้ำลายก็เป็นเอาหนุ่มร้อยเอ็ดเจ้านะครับ เอาด้านหลังก็สิมีเรือแล่นอยู่เด้อพี่น้องนะครับ เรือแล่นนะครับ เอานะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็ใส่เบิ่งกันจักนิดจักหน่อยเด้อครับ เด้อนะครับ เอาเบิ่งกันนะครับ เอาพุ้นละนะครับ เอาทางพุ้นก็เป็นสองฝั่งโขงนะพี่น้องนะครับ เอาทางพุ้นก็เป็นสองฝั่งโขงเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็ให้เบิ่งกันนะครับ เอากะลีลาวดีกับบังจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดหามุมแจ้งๆให้เบิ่งนะครับ เอาเบิ่งดอกลีลาวดีไปนำหนุ่มร้อยเอ็ดก่อนนะครับ เด้อนะครับ เอาหนุ่มลีลาวดีเด้อนะครับ เอางามๆนะครับ สองฝั่งโขงนะครับ เอานะครับ เพราะว่ามันกับบรรยากาศกับบ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งบรรยากาศกันดีๆจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ เอาหนุ่มเหล็กก็สิซูมให้เบิ่งกันจักนิดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ว่าประเทศลาวเป็นจังใดนะพี่น้องเนาะนะครับ เอา สปป. เมืองลาวนะครับ ขอบคุณนะพี่น้องทางเมืองลาวที่เบิ่งคลิปหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มเหล็กเด้อ ทางสะหวันนะเขตก็ได้นะครับ คุณสู้สู้ก็ได้นะพี่น้องนะครับ เอานี่แหละครับบรรยากาศนะครับ เอาต้นกฐินกระเจอนะครับ ตลิ่งฝั่งโขงนะครับ ตลิ่งฝั่งโขงทางแดนไทยนะครับ ทางพุ้นก็เป็นแดนลาวนะครับ เอาขึ้นไปทางพุ้นก็สิเป็นทางสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ มุกดาหาร ด่าน ตม. เก่านะครับ ด่าน ตม. เก่า ตม. ใหม่ก็อยู่ฝั่งพุ้นละพี่น้องนะครับ เอานะครับ นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศนะ สองฝั่งโขงนะครับ พ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ด บรรยากาศดีดี ลีลาวดีก็อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ เอ้ย นางลีลาวดีเอ้ย <laughs> เฮ้ย เจ็ดนะครับ เอาพ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มร้อยเอ็ดก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ให้กำลังแรงใจหนุ่มร้อยเอ็ดตลอดมานะครับ หวังว่าก็คงจะได้รับความเมตตาจากพี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ กับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ กับดอกลีลาวดีนะครับ ดอกจำปาละพี่น้อง <laughs> เฮ้ย เจ็ดครับ